ป๊อบนัทชนตและคุณพลอยโซปพิตาครับคุณพร้อมไหมชัวร์ครับทำให้เต็มที่นะคุณป๊อบกับ Crazy เชิญค,ค,ครับ twice yeah. It's my only I could pop in a Ploy, could plug bang. Born this way! Hãy subscribe cho kênh โอ้หค oh, ู่นี้เวทีลุกเป็นไฟมากเลยนะครับเอาละครับเลือกเลยนะครับ crazy หรือ born this way โหวตครับตอนนี้นะครับ101คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วละครับเวทีลุกเป็นไฟแล้วไปรอกันอยู่ทำไมละครับขอดูคะแนนครับ 92ต่อ9นะครับ oh. ใครได้ใจ1 0ึนึงโหวตบน W ของเราไปขนาดนั้นผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของดูวินลอีสนะครับเงินสด50,000บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับเป็นเงินข้อเสนอง่ายๆครับให้คุณยอมแพ้หยิบเงินก้อนนี้แล้วออกจากการแข่งขันไปเลยนะครับนั่นหมายถึงคุณไม่มั่นใจในตัวเองแบบสุดๆหลังจากเห็นคะแนนดังกล่าวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดให้ดีคุณพลอยครับเงิน5 0,000บาทพอไหมสำหรับการไปซัพพอร์ตไปดูแลลูกค่ะวันนี้ก็มาที่นี่ด้วยความเชื่อน,นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าได้ชนะตัวเองแล้วแล้วก็คิดว่าเตรียมตัวมาเพื่อที่จะร้องเพลงต่อไปแล้วก็เพลงต่อไปได้อีกค่ะบ,บนเวทีนี้ต้องมั่นใจแบบนี้แหละครับคุณต้องมั่นใจมากๆเท่านั้นเลยคุณป๊อปครับครับ92คะแนนคุณคิดว่าเป็นของคุณไหมโอ้มันแน่นอนอยู่แล้วครับ แน่นอนมาเปลี่ยนฟิลแบบนี้ผมตั้งหลักไม่ทันเลยเพราะว่าที่่เพลงฝรังง่งกันอยู่เลยขันแม่ตากบนนอกมาเอาเงินหาเมินมันบอคุมครับแมนพ่พี่น้องถ้าคิดว่าวันนี้ยังไม่พร้อมอย่ากลับมือเปล่าครับผมขอบอกเท่านี้เองอย่ากลับมือเปล่าผมจะนับถอยหลังนะครับจากสาเส้นสุดการนับถึงหมดศสียการหยิบเงินห้าหมบาทก้อนนี้นะครับ สามสองหนึ่งหมดเวลาเก็บเงินครับละวินเวนอุสในรอบนี้ก็คือ ขอเสียงขอบฟ้าดังๆให้ถึรลอยครับ